ตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่ สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง สร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต เป็นยุทธศาสตร์ที่ให้ความสำคัญ ต่อการปรับสภาพสังคมให้เกิดภาวะที่ไม่ทนต่อการทุจริต สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มีโครงการบุกเบิกเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ที่สำคัญได้แก่ โครงการสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต มุ่งเน้นการป้องกันการทุจริตที่เกิดขึ้น โดยอาศัยกลไกการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในนามชมรมสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต ในพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัดและกรุงเทพมหานคร เพื่อตอบสนองต่อการดำเนินการตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หกสิบสาม และในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานปปช. จึงสามารถจัดตั้งชมรมสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต ครบทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดและกรุงเทพมหานคร โดยสร้างกระบวนการมีส่วนร่วม ผ่านชมรมสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต ซึ่งมีบทบาทสำคัญ ในการจับตามองและแจ้งเบาะแส โดยเริ่มจากการสำรวจพื้นที่ เพื่อสังเกตกรณีที่มีความเสี่ยงต่อการทุจริต หรือเกิดกรณีขัดกันของผลประโยชน์ จากนั้นจึงให้สมาชิกในชมรม ร่วมกันจับตามองประเด็นความเสี่ยงดังกล่าว และเมื่อพบกรณีที่อาจเป็นการทุจริต ก็สามารถแจ้งเบาะแสให้แก่สำนักงานปปช.หรือส่งเรื่องให้หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบ แก้ไขปัญหา หรือบรรเทาความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดลพบุรี ได้เข้ามามีบทบาทที่สำคัญ ในการเฝ้าระวัง จับตามอง และร่วมกับสำนักงานปปช.จังหวัดลพบุรี ในการแก้ไขและป้องกันการทุจริตที่เกิดขึ้นในพื้นที่ โดยตั้งแต่เริ่มก่อตั้งชมรม ก็ได้มีบทบาทและผลงานที่สำคัญต่างๆมากมาย
ครับสำหรับของการทำงานของชมรมสตรองจังหวัดลพบุรีนะครับก็ต้องยอมรับว่าทุกคนที่เข้ามาร่วมกันบริหารจัดการเนี่ยเป็นผู้ที่มีมากด้วยองค์ความรู้นะครับมีความหลากหลายแตกต่างวัยซึ่งกันและกันนะครับมีตั้งแต่อายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ถึงถึงวัยเกษียณตรงนี้เราก็ทำให้เราเนี่ยเกิดความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็มีการ ทุกคนเป็นเป็นปัจเจกชนที่สูงนะครับมีความเชื่อมั่นในการทำงานมีประสบการณ์สูงแต่พอมาถึงอยู่ที่รวมด้วยกันเนี่ยเราทำให้เราทุกคนถอยไปคนละก้าวแล้วก็มีการจับมือช่วยกันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันแล้วจะต้องมีจุดจุดหนึ่งที่เรายึดมั่นนะครับในการที่จะทำให้ทั้งสิบเอ็ดอำเภอเนี่ยมีการบริหารจัดการที่ดีสิ่งหนึ่งนั้นที่คือความความที่เราพึ่งพึ่งได้นะครับแต่ที่เราจับต้องได้ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือทีมงานของสำนักงานปปชจังหวัดลพบุรีครับเมื่อเรา เราได้เคยทดลองนะฮะพวกเรานี่แอบคุยกันนะแอบคุยกันว่าลองแจ้งดูซิ นะฮะว่าหัวหน้าและคุณออยเนี่ย รวดเร็วขนาดไหนนะครับแจ้งว่ามีเกิดเหตุที่นู่นที่นั่น เชื่อไหมครับว่าเจ้าหน้าที่ปปชจังหวัดลพบุรีเพียงไม่ถึงห้านาทีเนี่ยถึงที่เกิดเหตุนะครับทำให้พวกเราเนี่ยเกิดความตะลึงนะครับความตั้งใจเกิดความศรัทธาไว้เนื้อเชื่อใจครั้งแรกนี่เราคิดว่าเป็นของเล่นนะครับครั้งที่สองเราต้องแจ้งกันอีกนะฮะก็เจ้าหน้าที่ปปชจังหวัดลพบุรีก็ถึงที่เดียวกันนะครับหลังจากนั้นก็เป็นความศรัทธานะครับก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเพราะเกิดเปิดใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่เล็กๆที่ทางเจ้าหน้าที่ปปชจังหวัดลพบุรีได้แสดงศักยภาพให้พวกเราได้เห็นนะครับหลังจากนั้นก็เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจของเรื่องของการบริหารจัดการมีกระเซ้าเย้าแหย่ในของช่องไลน์ก็เป็นมิตรภาพมีสร้างความดีทุกคนมีความดีในตัวตนต้องชมเชยในเรื่องของการคัดเลือกมานะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ปปชจังหวัดลพบุรีเนี่ยเข้าใจเลือกบุคคลพวกนี้ให้มาทำงานร่วมกันก็ต้องขอขอบคุณนะครับพวกเราก็จะตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มที่ครับ
สิ่งที่น่ากลัวในสังคม ไม่ใช่คนทำชั่ว มากขึ้น คนทำดีน้อยลง แต่อยู่ที่คนเราไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรชั่ว อะไรดี ผมเองได้มีโอกาสได้เข้ามาทำงาน กับชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต สำนักงานปปชประจำจังหวัดลพบุรี นะครับก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างสรรค์ สังคมดี สร้างคนดีให้กับบ้านเมืองนะครับ จากการทำงานกับชมรมสตรองมา สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมามีผลงานเด่น เป็นที่ประจักษ์ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ในระดับประเทศก็คือ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับทางชมรมร่วมกับปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีเนี่ย ได้ได้ลงพื้นที่นะครับไปแก้ไขปัญหาในเรื่องของการ ลุกล้ำที่สาธารณะ นะครับของแขวงการทางนะครับที่ตลาดหนองรีอำเภอลำสนธิ ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมายาวนานกว่า หกสิบ ปี ซึ่งการลงพื้นที่และดำเนินการต่างๆร่วมกับทางแขวงการทางลพบุรีที่สองก็สามารถเรียกคืนนะครับที่สาธารณะกลับคืนมาจากผู้ที่บุกรุกมากกว่า เก้าสิบแปด ราย จนกระทั่งประสบความสำเร็จ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะครับเป็นไฮไลท์ที่สำคัญก็คือเบาะแสจากทางชมรมสตรอง ลพบุรีนะครับได้ แจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการทุจริตนะครับเรียกรับสินบนเพื่อ รับจ้างเคลียร์คดี ในปปช.จนกระทั่งมีการสืบสวนสอบสวนทางคณะกรรมการปปช.ก็ได้มีมติไล่ออกเจ้าพนักงานไต่สวนระดับสูงของปปช.เป็นกรณีศึกษา ที่ทำให้เกิดการตื่นตัวนะครับแล้วก็ความเข้มแข็งของกฎหมาย เรื่องที่สามนะครับที่เราได้มีโอกาสได้เข้าไปทำงานร่วมกันกับ ท้องถิ่นชุมชนต่างๆก็คือการลงตรวจพื้นที่นะครับที่มีงานแล้วก็โครงการของหน่วยงานต่างๆทั้งที่ มีการร้องเรียนเข้ามานะครับซึ่งเมื่อลงพื้นที่แล้วก็ได้ไปพบ นะครับกับปัญหาหลายๆโครงการ ซึ่งส่อแววที่จะมีการทำความผิดหรือเสี่ยง ที่จะกระทำความผิดกฎหมาย แล้วก็ทำให้หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบนั้นเนี่ย ต้องมาอธิบายชี้แจงให้สำนักงานปปช.รับทราบแล้วก็ในส่วนที่ข้อบกพร่องที่ได้รับการชี้นำชี้แนะจากทางชมรมที่ไปพบเห็นมาเนี่ย ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับปรับปรุงแล้วก็แก้ไขงานจนกระทั่งงานประสบความสำเร็จจากการทำงานดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ทำให้มีความ เลื่อมใสศรัทธาเชื่อมั่นนะครับจากภาคประชาชน เห็นการทำงานที่ต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบนะครับจึงเข้ามาเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวังแล้วก็ แจ้งเบาะแสนะครับการทุจริตต่างๆในพื้นที่ครับ
เปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตก็จะเปลี่ยน ครับชมรมสตรองจิตพอเพียง ต้านการทุจริตจังหวัดลพบุรีเรานั้นเป็นชมรมซึ่งขณะนี้เป็นชมรมซึ่งมีความเข้มแข็งแล้วก็มีจำนวนสมาชิกที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมไปทุกๆอำเภอแล้ว ชมรมสตรองจิตพอเพียงนั้นมีข้อดีเรามีจำนวนสมาชิกของเราในขณะนี้ครบทุกอำเภอแล้วเป็นการเฝ้าระวัง เหมือนตาสับปะรดที่อยู่ในภาคชุมชนช่วยกันเฝ้าระวังแล้วก็ตักเตือนคอยเตือนคอยดูการทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะเรื่องประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม สำหรับข้อเสียนั้นชมรมสตรองจิตพอเพียงถ้ามีจำนวนสมาชิกที่มากจนเกินไปหรือการคัดกรองเข้ามารวมกันเป็นสมาชิกจำนวนมากนั้นอาจจะทำให้มีผลเสียต่อชมรมได้เพราะเพราะฉะนั้นชมรมสตรองจิตพอเพียงนั้นก็เราจะคัดสรรคนที่ดีมารวมกันคนเก่งนั้นมีมากแต่ที่หายากคือคนดีเพราะฉะนั้นเรามาร่วมสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตคอร์รัปชันของจังหวัดลพบุรีครับ
ครับผมสวัสดีครับสำหรับการที่เป็นข้าราชการและได้มาทำงานอยู่ในชมรมสตรอง ของจังหวัดลพบุรีนั้นนะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับรวมๆกัน ข้อดีก็คือทำให้เราเนี่ย ศึกษาระเบียบ ของทางราชการมากขึ้น ทำให้เราละเอียดรอบคอบในการทำงานมากขึ้นรู้จักคิดรู้จัก ไตร่ตรองในการใช้เงินภาษีให้คุ้มค่านะครับเพราะเงินทุกบาทงบประมาณที่ได้มาทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นของประชาชนเป็นรายได้ของแผ่นดินเป็นเงินแผ่นดิน นะครับแล้ว เราสามารถแยกประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมได้ นะครับส่วนข้อเสียก็คือการทำงานเนี่ยอาจจะมีล่าช้าบ้าง เพราะต้องคิดมากกว่าเดิมนะครับก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในชมรมสตรอง นะครับ ซึ่งผมก็ขอบอกฝากไปยังเพื่อนๆทุกคนในราชการว่า เราไม่ต้องกลัวปปชนะครับตราบใดที่เราทำตามระเบียบกฎหมายที่วางไว้ อยู่ในกรอบนะครับระเบียบกฎหมายนั้นจะเป็นกรอบกำบังให้เรานะครับในการทำงานนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะทุจริต นะครับถ้าเราไม่มีเจตนาแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะ ดำเนินการไปได้นะครับตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับ ทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนในราชการควรให้ความร่วมมือกับปปช ในการชี้ช่องเบาะแส หรือทำงานโดยคิดถึงนะประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนขอบคุณครับ
ความประทับใจที่มีต่อชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดลพบุรี ก็คือการที่โค้ชคณะกรรมการสมาชิกทุกท่านมีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการจะเฝ้าระวังปัญหาการทุจริตในพื้นที่ การมีส่วนร่วมในการช่วยกันยับยั้งและหาแนวทางในการป้องกันปัญหาการทุจริตในพื้นที่อย่างจริงจัง การให้ความร่วมมือนะคะของทั้งสมาชิกคณะกรรมการและโค้ชในการร่วมกิจกรรมของชมรมที่มีอย่างชัดเจนเต็มที่และต่อเนื่อง ตรงนี้จะถือได้ว่าเป็นต้นแบบแห่งเครือข่ายการป้องกันการทุจริตที่ประสบความสำเร็จมีความเข้มแข็งยั่งยืนและถือเป็นความภูมิใจของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลพบุรีและชาวจังหวัดลพบุรีค่ะ